เอามาแนะนำอีก 2 ตัวก่อนทิ้งท้ายจะขายของ ตอนนี้จะขายของแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ประโยชน์กับท่านผู้ติดตามก่อนหรือผู้รับชมก่อนนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ลองไปแล้วนะวิดีโอก่อนหน้านี้ เป็นหลอด XPH 70 แล้วโคมใหญ่นะครับ ยี่ห้อคุ้นเคยกันไหม อันนี้ก็คือเสียนะครับ ลูกค้าส่งมาดัดแปลง อันนี้คือดัดแปลงไปแล้วนะครับ รีวิวแสงไปแล้วเมื่อวิดีโอก่อนหน้านี้ แต่ทีนี้จะให้มาเทียบกับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ยี่ห้ออะไร แบรนด์อะไร ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ แต่อันนี้ผมลูกค้าเขาส่งมาซ่อมแล้วก็เหมือนกันกับตัวขาวเมื่อกี้ที่แจ้งไปก็คือเขาเหมือนกับตัวนี้นะครับก็คือเขาไม่ซ่อมนะครับ เพราะว่าประเมินราคาซ่อมไปแล้ว เขาบอกว่าเขาจะไปซื้อใหม่ อันนี้ก็คือผมก็ประกอบให้ทำมาขายนะครับ ดีกว่าทิ้ง แล้วก็ยังมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นเหมือนกันครับ ก็คือลูกค้าเสียส่งมาซ่อม ตัวนี้จริงๆหลอดมันเดิมอ่ะ มันจะเป็นเหมือนหลอดตัวนี้นะครับ ก็คือ XPH 70 ซึ่งผมมองว่าใน body เนี้ย ถ้ากรณีเราเอา driver นั้นเอาหลอดนั้นมาลงเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะเสียเหมือนเดิม นี่คือไฟฉายเสียส่งมาซ่อมนะครับ เสียแล้วส่งมาซ่อมนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะ ไม่ใช่ว่ายี่ห้อนี้รุ่นนี้แล้วจะเป็นสเปคเดิม ตัวนี้ขายอยู่ 1,800 นะครับ ซ่อมแล้ว แปลงแล้ว แต่ว่าหลอดเดี๋ยวลองให้ดู เดี๋ยวลองให้ดู อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาตรงนี้ก่อน เอาสาระก่อน ก็คือไอ้2ตัวนี้ที่ว่าก่อน บางคนไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าแสงแนวไหนยังไง ถ้าต้องการใช้ไฟฉายสักกระบอกเนี่ย ควรจะเลือกอันไหนตัวไหนยังไงนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอามาลองที่หลอดใหญ่ Double A Double เลย ก็คือใหญ่ สังเกตนะครับ ข้างในก็จะมี ดูให้ดีนะครับ ข้างในก็จะมี 4 หลอดหันหลังชนกันอยู่ ดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกากบาท มันจะมีไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นกากบาทอยู่ในหลอดนะครับ นั่นก็คือความหมายก็คือเขาจะใช้หลอดนี้นะครับ หลอดเนี้ยหันหลังชนกันอยู่ในนั้น 4 หลอดนะครับ ความหมายคือประมาณนั้นนะหรือหลอดนี้ก็ได้นะครับ ความหมายนะ ก็คือเขาเอาหลอดเนี้ยนะครับ นวัตกรรมเขาไปคูณนะครับ ไปคูณกัน ก็คือไปเพิ่ม แล้วกลายเป็น 4 หลอดใน 1 หลอด ก็คือ 4 หลอดหันหลังชนกันนะครับ กลายเป็นอันนี้เขาเรียกเคส XPH 70 สมมุตินะ อันนี้คือชื่อของหลอดเขา นี่ก็เหมือนกันเนี่ยแต่สังเกต ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นข้อยกเว้น ตัวนี้ SPX 90 จะไม่คูณกันแล้ว ก็จะเป็นหลอดของเขาแต่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง ทีนี้เอาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เรื่องของหลอดเป็นเรื่องของเขาเราไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าแสงยังไงดีกว่า นี่นะครับ เทียบแสงกัน อันนี้คือแสงตัวนี้ สว่างหรือยังสว่างแล้ว สุดหรือยัง อันนี้คือสว่างสุดแล้วนะครับ ตัวนี้นะ หลอดนี้ ตัวนี้ ดู background ที่บ้านเอาแล้วกันว่าแสงแตกต่างยังไง ตัวนี้นะคือหลอดนี้มาเทียบกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น2หลอดดูโออย่างนี้ ตัวนี้คือ XPS 70 นะครับ แต่ว่าสังเกตไหมครับ โคมเขาจะเล็กนะ ถ้าเทียบกันกับเมื่อกี้เนี่ย ก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงโคมนี่แหละ ก็คือเป็นตัวกำหนดแสงนะครับ สังเกตไหมครับ แสงเขาจะกว้าง นี่โลต่ำสุดเขา มีเดียม ไฮ เทอร์โบ อันนี้คือสว่างสุดของเขาละ สังเกตไหมครับว่าความสว่างเนี่ย มันจะแตกต่างกันกับตัวเมื่อกี้ คือมันสว่างน้อยแต่กว้างนะครับ แสงมันจะกระจายเขาเรียกไปทั้งบ้านเหมือนคล้ายๆสปอตไลท์ผมเปิดอย่างนี้เทียบกัน จะได้เข้าใจง่ายๆเนี่ย เห็นไหมครับ ยิ่งตาเขาเยอะ ยิ่งโฟกัสเขาแคบ นั่นก็คือเขาเป็นไฟฉายระยะสั้นระยะประชิด ถามว่าทำไมตัวนี้สว่างกว่า เพราะโคมเขาใหญ่กว่า ทั้งที่ตาเดียว แต่ตัวเนี้ยโคมเขาเล็ก มันก็เลยให้แสงเป็นคล้ายๆสปอตไลท์ ทีนี้เวลาเราเลือกใช้งานนะครับ มันก็จะอยู่ว่าเราต้องการแสงแบบไหน พุ่งไปไกลหรือว่าแสงกว้าง แสงกระจาย นี่นะครับ เนี่ย ถ้าส่องลงพื้น เทียบกันกับตัวนี้ส่องลงพื้น เห็นไหมครับ โคมใหญ่กว่าเขาก็จะรวมแสงได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็สว่างกว่า ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าวิดีโอยาวเกินไปละ 5 นาทีแล้ว